ถ้าของกินเหล่านี้เป็นสีน้ำเงิน คุณจะกล้าลองชิมดูไหม
ชีสเยิ้มๆ เนื้อฉ่ำๆ แต่เป็นสีน้ำเงิน คุณจะกล้ากัดคำแรกไหม เมลอนญี่ปุ่นสีน้ำเงิน ทั้งลูกและเมื่อหั่นออกมาก็ยังคงเป็นสีน้ำเงินสดใส เนื้อช่ำๆด้านในที่น่าลิ้มลอง คุณจะกล้าลองชิมเมลอนสีฟ้าที่สวยงามนี้ไหม ธรรมชาติ สร้างสรรค์ หรือนี่คือผลไม้จากโลกอนาคต นี่คือซูชิจากโลกคู่ขนาน เห็นแล้วอยากรู้เลยว่ารสชาติจะเป็นยังไง ขนมปังฝรั่งเศสสีน้ำเงิน เนื้อในนุ่มๆสีฟ้าสวยขนาดนี้ คุณกล้าลองชิมความแปลกใหม่นี้ไหม ไข่ดาวสีฟ้า เมื่อเช้าของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ปิดท้ายด้วยความหรูหราเหนือระดับ ฟัวกราสีน้ำเงิน ทั้งสวยงามและแปลกตาในแบบฉบับ fine dining คุณจะกล้าลองชิมประสบการณ์รสชาติที่ไม่เหมือนใครนี้ไหม ถ้าคุณชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ โปรดกดไลค์และ Subscribe ให้เราด้วย จะเป็นพระคุณอย่างสูง